Toyota Camry เป็นรถยนต์ซีดานระดับพรีเมียม ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง ในตลาดรถยนต์เมืองไทย ด้วยดีไซน์ที่หรูหราทันสมัย และมีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวลงตัวทำให้ตัวรถมีความสง่างามน่าจับตามองตั้งแต่ไฟหน้าแบบเลดพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่มีรูปทรงเฉียบคมไปจนถึงกระจังหน้าและกันชนหน้าที่ออกแบบใหม่ เพื่อเสริมความสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกัน ส่วนด้านท้ายของตัวรถยังคงเอกลักษณ์ของความพรีเมียม ด้วยชุดไฟท้ายเลดแบบใหม่ พร้อมกับปลายท่อไอเสียโครเมียมที่สะท้อนภาพลักษณ์ความเป็นรถหรูในแบบซีดานระดับสูงอย่างแท้จริง ห้องโดยสารของ Camry ให้ความรู้สึกกว้างขวางสะดวกสบาย และหรูหรา ในทุกรายละเอียด วัสดุตกแต่ง ภายในถูกคัดสรรอย่างดีทั้งหนังแท้คุณภาพสูงแผงคอนโซล หน้าที่ตกแต่ง ด้วยวัสดุลายไม้ หรือโครเมียมขึ้นอยู่กับรุ่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกฝั่งซ้าย ขวาเบาะนั่งคู่หน้าแบบปรับไฟฟ้าเบาะหลังเอนนอนได้ พร้อมที่พักแขนและฟังก์ชันควบคุมระบบต่างๆ ผ่านหน้าจอควบคุมตรงกลางนอกจากนี้ยังมีระบบเครื่องเสียงจาก เจ บี แอล พร้อมลำโพงหลายจุดรอบคัน มอบประสบการณ์ความบันเทิงระดับพรีเมียมระหว่างการเดินทาง ทางด้านเทคโนโลยีและสิ่งอำนวยความสะดวก Camry มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบนำทางระบบชาร์จ โทรศัพท์ไร้สายกล้องมองรอบคันระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชัน Auto Brake Hold สำหรับความปลอดภัย ก็จัดเต็มเช่นกันด้วย Toyota Safety Sense ที่รวมระบบความปลอดภัย ล้ำสมัยเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และช่วยควบคุมพวงมาลัย ให้อยู่ในเลนระบบไฟสูงอัตโนมัติรวมถึง ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลังขณะถอย Toyota Camry มีให้เลือกทั้งในรูปแบบเครื่องยนต์เบนซินธรรมดาและเครื่องยนต์ไฮบริดหรือรุ่นเบนซิน มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร Dynamic Force ที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยเก้า แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ แปด สปีดที่มีการตอบสนองรวดเร็ว และนุ่มนวลให้การขับขี่ที่สนุกและมั่นใจในทุกเส้นทางส่วนรุ่นไฮบริดมาพร้อมเครื่องยนต์ สอง จุด ห้า ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุด สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า พร้อมเกียร์ อี ซี วี ที ที่เน้นความนุ่มนวลในการขับขี่ และประหยัดน้ำมันได้ยอดเยี่ยมค่าการสิ้นเปลืองเฉลี่ยของรุ่นไฮบริดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรเรียกได้ว่าทั้งแรงทั้งประหยัดในคันเดียวกัน ช่วงล่างของ Camry ให้ความมั่นคงสูง ด้วยระบบกันสะเทือนหน้า MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Double Wishbone ที่ถูกจูนมาเพื่อความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการเกาะถนนทำให้การขับขี่ ในทุกเส้นทางรู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลายไม่ว่าจะเป็นการขับในเมือง หรือเดินทางไกลบวกกับการเก็บเสียงที่ดีเยี่ยมช่วยให้ห้องโดยสารเงียบสงบเหมาะกับการเดินทางอย่างแท้จริง ในด้านรูปลักษณ์ภายนอก Toyota Camry มีให้เลือกหลายสีไม่ว่าจะเป็นสีขาวมุกสีดำสีเงิน และสีแดงเข้ม ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่เลือกความลงตัวของสัดส่วน ระหว่างตัวถังความสูงของฝากระโปรง และลายเส้นด้านข้างที่มีความปราดเปรียวทำให้ Camry ดูพรีเมียมทุกมุมมองไฟหน้าและไฟท้ายดีไซน์ใหม่ ช่วยเสริมภาพลักษณ์ของรถที่ดูทันสมัย และแฝงความสปอร์ตได้อย่างลงตัว ราคาจำหน่ายของ Toyota Camry เริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ไปจนถึงประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ซึ่งเมื่อเทียบกับคุณภาพ สมรรถนะความหรูหรา และอุปกรณ์ที่ให้มาถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่มองหารถซีดานระดับพร